มึงยืนตรงมึงยิงได้ไงวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้โหแม่งใจวายอ่ะแม่ง <laughs>
จริงแบบ
เสร็จไปเลยเซ เซ เซครับ เซครับตามมึงนะครับ
กระสุนหมด
อ๋อผมเข้าใจแล้วเห็นไอ้จุดเขียวๆอย่างงี้ป่ะมันจะเป็นจุดวาร์ปเว้ย
นะตรงนั้นก็มีนะ
สมมติว่าถ้าเราขึ้นไปเหยียบมันจะวาร์ปไปที่ไหนสักที่นึงนั่นแหละ
ไม่ไป
ไม่ไป
เฮ้ยใครก็ได้ลองเข้าไปนั่งไอ้ตรงเก้าอี้เหมือนเดิมดิ
มันเป็นเหมือนไอ้นี่ไหมมันเป็นเหมือนไอ้นี่ไหมความทรงจำ
อยาก เอ้ยไม่เหมือนดิ
ก็น่ะ ไม่เห็นตรงนู้นไหมไอ้ตรงลุงนั่นน่ะ มันจะมีเศษลุงหัวขาดอยู่
อ่า
นั่นแหละตรงนั้นก็มีแต่แล้วมันต้องเหมือนความทรงจำ ไอ้ตรงนี้ก็มีแบบเป็นห่อศพไว้
หัวเด็ก
แต่
อ๋อแบบว่าแต่ละคนตายได้ยังไง
แต่เมื่อกี้กูไม่รู้ว่า
แล้ว เด็กแล้วเด็กตายไง
อ๋อเด็กเหมือนโดนฝันโรด้าแล้วก็พุ่งไปอัดกำแพงตายครับ
เหี้ยเดินไปชนกำแพงตายเองโอ้
ไม่ก็เมื่อกี้พอเข้าไปแค่มันพุ่งออกมาจากไอ้หลุมศพที่เราเห็นน่ะแล้ว
เหี้ย
แล้วก็ใจ
ก็ชนกำแพงเลือดอาบเลย ประมาณนั้น
อืม
ครับ
โดนผีผลักตาย
โดนฝันโรด้าครับโดนฝันโรด้า
ต้องไป
โดน
ตาย
ดูอี
ประมาณว่าโดนผีผลักตาย
ใช่ครับลองเข้าไปนั่ง
แต่ว่ากูต้องไปนั่ง
ดูดีเผื่อจะเห็นไปเร็ว
ไม่ กูจะเข้าไปนั่งให้เห็นน้ำเหี้ยเลย
เร็ว แล้วที่เหลือ
แต่ว่ากูต้องไปดูอีลุงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ละคนก็ต้องไป
ไม่เอาอ่ะ
ผมไปดู
ไม่เอา
ผมไปดูที่หอศพมาแล้วตอนที่พวกคุณยังไม่เข้าอ่ะ
เป็นไงครับ
เป็นไงอ่ะ
เหี้ย คือมันเหมือนเป็นคนหมู่ใหญ่ยืนอยู่อะแล้วอยู่ๆทุกอย่างมันก็เลือดอาบ
เป็นไง
ใช่เหรอ
เออ
น่ากลัวว่ะ
แสดงว่ากูเป็นตากล้องกูก็ต้องเข้าไปดูสินะ
มึงอะเข้าไปดูอันนี้เลย
จะให้กูดูทุกอันเลยว่างั้นเถอะ
ไป
ไงลุงไม่
จะไปตาม
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ยลุงหาย
ลุงหายลุงหาย
อ้าวลุงมาแล้ว
อ้าว
อ่ะหาย
เข้าไปเลย ลุงไม่อยู่แล้วลุงใจดี
ลุงเขาไปอยู่ในความทรงจำแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวทำไมตรงนี้มีไอ
กูไม่กล้ากูไม่กล้ามองอะไรทั้งนั้นกูไม่กล้าเล่าให้ใครฟังด้วยไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไม เดี๋ยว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 ตรงนี้มีไอสีเขียว
ไม่ไม่ ในโรงศพก็มีครับ เฮ้ย
ทำไมเอ้ยทำไมเลือดมา66อ่ะเอ้ย666อ่ะ
ปะ
อ้าว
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 อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็น
อ๋อไอ้นี่
เอ้ย
ได้
หรือเปล่าเมื่อกี้ผมไปโดนไอ้เนี่ยคุณลองมาโดนบ้างดิ
ไม่ได้
อ้าวทำไมผม166อ่ะ
no เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันอย่าดันไปตาใครแล้วไม่รู้อ่ะ
ลุงเข้า ลุงเข้าสิงหรือเปล่า
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยลุงลุงลุงมึงออกไปลุงลุง
บ้า บ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ลุง ลุง
ลุงเขาเลือกผู้กล้าแล้ว
ลุงเขาเลือกแล้วครับ
ไม่เอาไม่เข้าเลยไหม
ลุงเขาเลือกผู้กล้าแล้วครับคุณเป็นคนที่ถูกเลือกครับไปเลยครับ
ไม่รู้กูคุยกันอยู่
โอ๊ย ถึงเข้าไปยังไงผมกูจะหลับตาเก็บว่ากูจะไม่เล่าให้ใครฟังว่ายังไงยังไงอะไรอะไรเข้าใจปะ
โอเคครับไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยทำไมผมค้างอ่ะ
ไปนั่งเล่นเปียโนให้ฟังหน่อยครับไปเล่นเปียโนให้ฟังหน่อยครับ
โอ๊ย ผมจะหลับตานะ
อืมเฮ้ยหลับตาจะเห็นเหรอ
งั้นผมจะออกห่างจากหน้าจอ
เออ
เออ
ไงไปเลย
เดี๋ยวดิ
ก็เร่งเขาจัง
กระโดดกระโดดเหยียบครับ เฮ้ย
อ้าว อ้าว ทำไมนิ่ง
ทำไมเงียบครับ อะไรอ่ะ
ฮะ
เห็นไหมเห็นมีอะไรเลยกูไม่ไปแล้วนะ
เสลองไป
ลุงก็ใจดีบอกแล้ว
เสไปเช็คดิ ผู้หญิงอาจจะไม่เห็น
ลุงก็ใจดีลุงเขาใจดี
ไงลุง
แล้วทำไมเลือด666วะ
นั่นดิ
เออ
ลุงยังคงสิงอยู่
เฮ้ยลุงไม่น่ากลัว
ลุงเขาอาจจะต้องการอะไร
อุ้ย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 
อะไร
เมื่อกี้เราไปเหยียบแล้วเสียง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้อะไรวะ
เนี่ย เฮ้ยทำไมไฟสีแดง
ไฟสีแดงอยู่แล้วใช่
เมื่อกี้ผมไปยืนมันก็บนยืนบนเปียโนอ่ะครับมันดึง
อ๋อมันมีเสียงเป็นโนครับตอนแรกมันไม่มีเสียงเป็นโนไง ใช่ไหม อืม เอาละครับคุณเสครับ
เห็นไหมเห็นมีอะไรเลย
เหรอ
กูไปแล้วนะ แล้วทำไมเลือดก็มี666อ่ะ
เส
ลุงยังคงสิงอยู่ลุงเขาต้องการไปสู่สุคติ
เสครับ เสครับ
คุณริวจะทำให้
เฮ้ย
ฮะอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
อะไรอะ
เป็นไร เป็นอะไร
เป็นไร
เห็นเหมือนที่เห็นว่า
ไม่เห็นเห็นอะไรอะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นลุงก็ยืนอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไม่อะ
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ก็ผมอยู่กับไม้แต่ผมไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยนี่ลุง
ไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเราเลื่อน600กันหมดทุกคนอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่คือเมื่อกี้ลุงอ่ะเขาแบบรวบมาหาผมเลยอ่ะ
พุ่งใส่เลยเหรอ
เออ
อ๋อมันดูได้เรื่อยๆมันมีเห็นว่ามันมีสีเขียวขึ้นมาอีกแล้วเห็นป่ะแสดงว่าเราสามารถไปดูได้อีกครั้งหนึ่ง
ให้พี่
กูไม่ดูแล้วกูโดนลุงพุ่งเข้าใส่
ไหน ขอลองบ้างดิ
ให้พี่มึงดู อ๋อไม่ได้แล้ว อ๋อได้อยู่
เหมือนเดิมอ่ะกูไม่เอาแล้ว
เรื่องนี้ลิฟ
หลบไปดิ
เอาลุงกลับมาอีกแล้ว
ไปไหนต่อมีแค่นี้หรอแบบเนี้ย
เนี่ ยครับกระโดดขึ้นมาบนนี้ดิครับ
เนี่ยบนเนี้ยผมไปมาแล้วเนี่ย
น่ากลัวปะ
ก็อย่างที่บอกอ่ะ
กรี๊ดเลยอะ
กูไปลุงแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ก็เจอแล้วเหมือนกันนะครับ เจอแบบ ปอดโล
อันเนี้ยของเสสีก็ต้องไปดิ
เฮ้ยมันมี
ก็ไปแล้ว
ตอนนั้น
เนี่ยลองยืนฝั่งนี้ดิแล้ว เนี่ยโซนฝั่งนู้นเราก็ยังไม่ได้ไปนะ ที่มันมีซอมบี้อยู่บนบ่อน้ำเอ้ยอยู่บนนั้นอะ เห็นปะซูมไปดิ
ก็ไป
เนี่ยครับ
ก็ไป
เออตรงนี้ยังไม่ได้มา
แล้วก็นี่แหละแล้วก็ในนี้ด้วยเลยไม่ได้ลงไปเลยนะ
อุ๊ย
เนี่ย
ไหน
ในเนี้ย
ในท่อ
ในท่อครับ
จะสวมบทเป็นมาริโอเลยครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ดึง
ตึง
ไปตรงนี้ก่อน
ติ้ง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 เก็บเหรียญ
ก่อนไปตรงนี้ก่อน
ไป
ผมเห็นควัน ผมเห็นอะไรเขียวๆอยู่ตรงนู้นเลยฮะเป็นควัน
แต่ว่ามันก็ต้อง เฮ้ยแล้วใครเขาเบียดกูวะ
กูยิ่งเล่นกูยิ่งหลอน
ขอซูมแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยซอมบี้ยังมีชีวิต
เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมเหมือนผมเฮ้ยทำไมตัวผมถูกดูดอ่ะ
เออว่ะ
อะไรนะ
เดินออก
ตัวอะไรนะ
ตัวผมถูกดูดอ่ะ
มาเดินมาห่างๆเดินออกมาห่างๆเดินมาห่างๆมัน
ไอ้เหี้ย มันดูดอ่ะ
เออเดินออกมาห่างๆดิมันจะหาย เห็นว่าหายอะหายแล้วหายแล้ว
โอ้ แบบ
เออว่ะ
แสดงว่าข้างนอกแม่ง
ผมเห็นซอมบี้ยังมีชีวิตอยู่เลยฮะ
ใช่ไหมดิ้นอยู่ข้างบนนะครับยิงแม่งเนี่ยครับ
นะ
เฮ้ย
เออ
แล้วมึงให้ปืนกูมาทำไมวะ กูถามจริงมึงให้ปืนกูมาทำไมวะ
ข้างนอกมันมีโอ้ยพระเจ้า
เยอะ
ย่างเยอะ ไม่ใช่กูแล้วแหละรอบนี้นะครับ เมื่อกี้ร้องไห้แล้วครับ เฮ้ยเดินไปดิอีกนิดนึง
เดินมาดิ
ซอมบี้ดีดกระเด้ง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีทางลงว่ะ
โหแล้วทางแมปอย่างยาวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแล้วมีทางไปต่อด้วยนะประเด็นน่ะ
เฮ้ย
เราต้องไปให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวตรงพื้นสลักอะไรไว้อะ
ตรงไหนครับ
พื้นใต้บันไดอะ
มันเป็นลูกศรชี้เหรอ
มีคน
เป็นลูกกุญแจอะเป็นลูกศรแบบ คล้ายๆกุญแจอะ
ดีครับไปดีครับไปพร้อมกันดีครับคุณเสครับ
กูอีกแล้วเหรอ
ไปพร้อมกันครับ
ก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย มึงจะขยับหรือจะนอนเอาดีๆ
เอา เฮ้ย เฮียตก
อุ้ยนางฟ้าตกใจ
แบบเอ้ย
เฮ้ยกูว่ามันต้องมีอะไรใครมันดันกูวะเนี่ย
เดี๋ยว ตรงนั้น
ไปไป
มีเครื่องเก็บชุดเกราะ
ไป
ไปดิ
มันมีเครื่องเก็บชุดเกราะ
ก็ไปเดี๋ยว
เขาบอกกันว่าคนที่เสียสละค่ะจะโดนดีตลอด
เออ
ไปเดี๋ยวครับผมเสียมาหลายรอบแล้ว
คนต้องเสียสละไอ้ผู้หญิงนะคนต้องเสียสละไอ้ผู้หญิงนะ
ไปเลยครับ
มึงอะไร
อาจจะ ง่ายนางฟ้าเอ้ยเฮียอุ้ย
อะไร
ลองเอามือเอาไม้ไปตีนางฟ้าดิ
อะไรวะ
เอาไม้ไปตีต้องเอาไม้ตี
เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยอะ
ต้องเอาไม้ตีครับเอาไม้ไปตีครับ
ไม่ เมื่อกี้
เจออะไร
แฉลงอ่ะ
เดี๋ยวบอกก่อนมันคืออะไร
ลองตีเดี๋ยวครับมันแค่จะชี้มันชี้หน้าเราอะครับลอง
บอก ว่าไง เมื่อกี้ผมเห็นเพราะว่าคุณตีตัวซ้ายใช่ไหมผมเห็นตัวขวา
ผมตีตัวซ้ายแล้วตัวซ้ายมันชี้ผมอะเมื่อกี้ลองตีดิ
ตัวขวาก็ชี้เหมือนกันผมเห็น
ลองดิครับใครได้ลองไปตีอีกทีเดียว
ไม่ครับผมไม่เอาครับคุณใครก็ได้ครับลองไปตีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไฟตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไฟตรงนั้นมันปิดปิดเปิดเปิดอ่ะ
มันเป็นอย่างนั้นตั้งนานแล้วครับ
กูไม่อยากเดินแล้ว
โอ้ย
บรรยากาศไม่เหมาะหายเลยแบบเนี้ย
ไปดิครับ เมื่อกี้ผมตี
ไปดิครับ
เออไปดิครับผมลองไปตีแล้วนะ ตาคุณแล้วแหละครับ ใครเอา
เฮ้ยกูเพิ่งสังเกตว่าเราถูกจับตามองอยู่
เครื่องบิน สตาร์มองจากไหนอะ
ผมเห็นกล้องวงจรปิดตรงเนี้ยครับ
เราถูกจับตามองอยู่
ผมเห็นกล้องวงจรปิดตรงเนี้ยครับ
เราไม่ได้ถูกจับตาด้วยกล้องหรืออะไรนะ
ไหนอะผมไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยข้างบนโคตรน่ากลัว
ก็ใช่ไง
สามตัวเลยอะ
คงไม่ได้สู้นะ
อุ้ย
ได้เวลา
นาฬิกา
รีบเลยเราต้องรีบไปแล้วครับ
เราดูดิทางแยกอย่างเยอะไอ้สัส
อุโมงค์ฝั่งนู้น
จะไปทางไหน
อุโมงค์ฝั่งนู้น
เรายังไม่ได้ไปตรงท่อเลยนะ
โอ้โหเอ้ยแต่ทางนี้มันสีวิไลกว่านะดูดิ ลองดูข้างในดิมันรู้สึกดีนะข้างในอะ ลองซูมเข้าไปดิ
สีเชี่ยว
แก
อืม
รู้สึกดีอ่ะดีแบบดีเชี่ย
เราลองใครก็ได้เราเอาแฉลงไปตี ไอ้นี่เดี๋ยวครับเออตีตี
อุ้ย
น่ะ เฮ้ยลองตีลองตีแล้วยืนค้างไปดิเหมือนมันชี้อะไรบางอย่างมันกำลังบอกใบ้อะไรเราอยู่เปล่า
ชี้หน้า บอกไม่เราไปทางนู้นเปล่า
มันชี้เราเนี่ยแหละ
แบบเฮ้
กูโดนแล้ว
ยมึงอย่าตีกูนะเว้ยไอ้สัตว์
แล้วเราเดินผ่านมันได้ไหมเนี่ย
โดนแล้ว
ลองเดินอีก
ไปดิครับเมื่อกี้ผมลองแล้วครับ
ไป
ไปแล้วนะคุณยังไม่ได้ลองไปตีนางฟ้าเลยนะครับ
เออ คุณต้องเดินเอ้ยเราตีไปแล้วไงเราต้องให้เขาเดินเข้าไปเลยครับ
นี่ครับ คือเราตีไปแล้วอ่ะ
วิ่งวิ่ง speed ไปเลยเนี่ย
มีแต่คนตีตัวซ้ายครับไม่มีคนตีตัวขวา
คุณก็ไปตีตัวขวาดิครับ
ตีก็เหี้ยแล้วครับ
มันแค่ชี้หน้าเอง
เออชี้หน้าเองกลัวอะไรตัวซ้ายชี้หน้าแต่ตัวขวาอ่านไม่ใช่
ตัวขวามันอาจจะเป็นอย่างอื่นให้นิ้วกลางเลยมั้ง
ไปเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคลิปยาวนะบอกตรง
เออประมาณโหเราอยู่นี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงมั้งเนี่ย
กูว่ายังไง
เอ้ย
มันแค่ชี้แบบนะครับ
มันก็ยาวอยู่แล้วอ่ะเพราะดูแมปดิ
กูว่าต้องแบ่งเป็นสอง part แล้วแหละ
กูว่าเกินอ่ะ
เออกูว่าแบ่งเยอะ
อย่าง 3-4
เฮ้ย
ให้มันดูแบบหน้า
ๆเออน่าติดตาม
ตาม
ช่วยบอกฉันที
มีกล้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันผิดตรงไหน
ชี้ทุกสองตัวเลยว่ะ
ก็รู
ทั้งสองตั้วเลยว่ะ
ดี
ชี้ทั้งสองตัวเลยว่ะ
ก็รู้อยู่แก่ใจ
นะ ถ้าเกิดเรายืนสองตัวเขาไม่มีอะไร
ไงเพื่อน
ทำไมเลือด166วะ
มันเหมือน ประมาณว่าให้เรา อะไรอ่ะเหมือนแบบว่าเราจะมาเอาอันเนี้ยแล้วมันชี้หน้าแบบไม่ให้เปล่า
ไม่ครับเราต้องเข้าไปข้างในครับคือมันไม่ให้เราเข้าไปครับมันชี้แบบว่าเฮ้ยอย่าเข้านะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
กล้อง กล้องกล้อง ไม่เมื่อกี้เหมือนกล้องมองหน้า
เป็นรูในกล้อง
เหมือนเห็นกล้องเมื่อกี้เหมือนเห็นกล้องมองหน้า
ไปดีครับ
ไม่ไปแล้วค่ะ
ไปละเคยไปเคยไปเลยไปเลยจุกู
ขอบาย ไปก็ได้
ไปเลย เฮ้ยรอดรอดรอด
แหมผู้หญิงผู้หญิงไปก่อน
ไอ้เหี้ย
อะไร
นางฟ้าเมื่อกี้มันทำท่าอื่นอ่ะ
ท่าอะไรอ่ะ
มันทำท่าเหมือนจะจับอ่ะ
จริงดิ
เออ
ชิบหาย
จับอะไรวะ
เมื่อเราเข้ามา
เหมือนจะจับพวกเรา
เฮ้ยตอนแรกมันไม่ได้เอามือปิดหน้าแม่เหรอ
คือมันท่า อืมตอนแรกมันไม่ได้เอามือปิดหน้าแล้วต่อมาพอเราเดินเข้าไปใกล้มันชี้หน้าพอเราเดินเข้ามามันจะทำท่าจะจับแล้วมันทำท่าปิดหน้า
ชิบหาย
เหมือนแบบว่ามีใครสั่งให้มันแบบว่าห้ามไม่ใครเข้ามาแล้วพอเราเข้ามาได้มันก็เลยแอบแบบว่า
ร้องไห้
ร้องไห้
เฮ้ยไม่นะใครด่า
<laughs> กูเริ่มกลัวแล้วอะครับ
กูยินดีออกนะแต่มึงอย่าหลอกกู กูยินดีที่จะออก
เฮ้ยแต่ว่าข้างในเอ้ยคุณลองขยับไปทางขวาหน่อยดิครับ
ทางมันมีตะไคร่ขึ้นด้วยอ่ะ
ข้างในรู้สึกจะมีตู้ใส่ปืนลูกซองอยู่2กระบอกครับ
มีกระสุนวางข้างๆตู้ด้วย
โอ้ยความโลภเริ่มมา วิมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วยครับ
โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
เออแค่นั้นแหละจบ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮีย
ใครโทรมา
เฮ้ยรูปใครอ่ะ
เฮ้ย
นั่นอ่ะซูมไป
ข้างหลังเอ้ยดูรูปนี้ดิ เนี่ย
โอ้
เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อะไร อะไรอะไร
เมื่อกี้
แอบ
ผู้หญิงอยู่ในทีวี
อีกแล้วเหรอ
ทำไมกูเจอแต่เด็กผู้หญิงวะ
ไอเด็กผู้หญิงไอตัวเขียววะ
เออ
เออไม่แก
แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูเพิ่งโดนปัดโลด้ามา เฮ้ยมันมีหน้ากากแจ็คสันนะครับของเนี่ยครับอยู่
ครับ
นู่นนะครับตู้
เฮ้ยพัดลมขยับพัดลมขยับเองพัดลมเปิดเองพัดลมเปิดเอง
ไหนวะ
พัดลมมันเปิดอ่ะ
เนี่ย พัดลมมันเปิดเมื่อกี้ยังไม่เปิดเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีปุ่มบอกว่าให้เราใช้ไอ้เนี่ยหนังสือที่วาง
เสียงกูเหรอสัตว์
เออใช่ใช่เฮ้ยใครก็ได้ไปกดเร็ว
อยู่
เฮ้ยมาให้รับโทร
พัดลมมันเปิด
มีโทรศัพท์ให้รับ เราจะกด
แล้วก็มีเครื่องให้เราเครื่องสีส้มมาวางอยู่อะครับ
เราจะรับโทรศัพท์หรือจะเปิดก่อน
เปิดก่อนครับไปเปิดหนังสือก่อนหนังสืออาจจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ กูว่าโทรศัพท์แม่งกูว่ารับมันจะมีหาเสรับดิเส
กูอีกแล้วเลย
เฮ้ยเราโดนเยอะแล้วนะ เฮ้ย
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 เฮ้ยอย่าดันกูดิ
เฮ้ย ฮ่า
เฮ้ย
ใน
เฮ้ย ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ
แบบ ไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่า จะเป็นรูปของคุณ
มันมาในทีวีอีกแล้วกูเจอสองรอบในทีวีแล้ว
เฮ้ยยังอยู่ด้วยอ่ะ
หายไปทีเหอะอีดอก
เฮ้ย เฮ้ยขนลุกอุ้ยขนแขน stand up เลย
ไอ้ผู้หญิงนี่มันเหมือนในไหนรู้ป่ะ มันเหมือน
ฟาคาย
อัลมาในอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เหมือนเฟียเลยอ่ะ
เหมือน อัลมา
อ๋อ เฮ้ยรีบไปครับ
อัลมอนมึงยังหลอกหลอนกูตั้งแต่กูเล่นเฟียอีกเหรอ
มาเร็วครับมาเร็วครับเข้ามาเร็วครับ เฮ้ย อ๋อ อะไรอ่ะ
โอ้แบบ
No map puzzle to solve
อะไรครับ
ไม่มีแผนที่
ปริศนา
ปริศนา to solve คืออะไรวะคือ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้ห้องพัดลมเปิดได้อะ
มันกดใช้วิทยุได้แล้วก็กดอ่านหนังสือได้
เฮ้ยดูเด็กดิ
แล้วก็กด แล้วก็กดใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วย
เฮ้ย
กดใช้
โหแล้วดูคอมพิวเตอร์นะแล้ว
ดู ดูคอมพิวเตอร์
ดูเลือดอะดูเลือด
ดูปุ่ม shutdown
ไอ้เหี้ยไม่
เก็บ
กูไม่ได้ดูเรื่องครับกูดูปุ่ม shutdown
กูดูปุ่ม shutdown เหมือนกันครับ
ปุ่มสตาร์ทอะ
เออปุ่มสตาร์ทอะ หน้าคุ้นๆฮะ
เหมือนในทีวีเลยเธอ
ไม่ ไปกดอันนี้แล้ว
เหมือนในทีวีเลยอะเธอ
ขอกดหนังสืออะ
เฮ้ยมีตู้ด้วยอะ
ขอกดหนังสือขอกดหนังสือ ไป
กดดิ
กูกลัวแม่งมีอะไรพุ่งมาว่ะ
กลัวเหมือนกันอะ
กูเหมือนกันนะครับ
ไม่กลัวทั้งห้องอะตอนเนี้ย
แล้วดูรูปดิแม่งยังหลอนอะ
เดี๋ยวนะ
กด E ครับ
กดเลยวะ ใครกดเลยวะ
ในห้องมันมีหน้ากากอยู่ครับต้องมีใครเข้าไปแล้วแหละนะ
รีบหาครีมใช้ด้วยนะ
คุณดูว่าประตูมันล้มลงไปอะเห็นไหมฮะ
ก็ใช่ไงตอนแรกมันยังไม่เปิดอ่ะ
ถ้าเราเข้าไปอาจจะแบบตึ้งไป
เฮ้ย แป๊บนึง
ฮะ
ทำไมรูป มันมองหน้า เนี่ยครับ ตาแดงด้วยครับมายืนตรงนี้เดี๋ยวครับ ไอหัวกวางอะครับ
แม่ ตาไม่ได้รับการรักษาเลย
อุ้ยแล้วใครเผาอะไรวะ
เฮ้ย มันโครงกระดูก
เฮียไม่เล่นแล้วได้ไหม
ข้างในมีปืนอยู่อะครับ
ไม่ได้
เล่นเถอะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
มีปื
มีตุ๊กตาด้วยไอ้ตุ๊กตาโอ้ยสีแดงด้วย
น มีพินให้อ่านด้วย
ใครจะเข้าไปปุ่มชัตดาวน์ฮะ
มีบอร์ดให้อ่านด้วย มีวิทยุให้กดด้วย
ชิบหายเฮ้ยเรารีบเข้าไปกดกันให้หมดเลยไปไปเร็ว เสกเข้าไปเร็วเดี๋ยว
ใครจะเข้าไปปุ่ม shutdown ฮะปุ่ม shutdown ฮะผมกดหนังสือแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวตามเข้าไปเสกเข้ามาเร็วเดี๋ยวตามเดี๋ยวค่อยแยกกันกดโอเคป่ะ
ปืนกูไม่สุดแล้วเนี่ย
จริงดิ
ก็ยิงมากไง
เสกมาเร็วเสก
เฮ้ยมีปืนให้เก็บจ้ะคอสโบจ้ะ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยตุ๊กตา
กระดาษมันเป็นแผนที่อะครับ หรือเปล่าวะ ใคร
ผมไปกดวิทยุแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมกด
โอ้ผมกดหลายอย่างแล้วเนี่ย
ผมกดวิทยุแล้ว
เฮ้ย
เสียง
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ก่อนเร็ว มันบอกให้เราใช้ไอ้ crossbow ซูมเข้าไปครับ
ไอ้สัสอุ้ยเหี้ย
อะไรอะไร
ซูมอะไร
เนี่ยซูม
ลองส่องเอ้ยลองส่องแว่นขยายดิ
ทำไมอะไม่เห็นมีอะไรเลย หลบไปยี่จะส่องบ้าง
อ๋อไอเด็กติดปีกอะครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ใช่ให้เราส่องข้างบนดิครับ
อ้าว อุ้ย ติดปีกเลยทีเดียว
สองข้างบนไงอะ
อ๋อนี่ไงแผนที่
ใช้คอสโบสอง
นี่ครับมันให้ใช้ crossbow ซูมดูแผนที่ครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ล่างขวา
นี่ครับตอนนี้
เฮ้ยหลบเย้
เราอยู่ห้องไอ้เนี่ยครับ
ทางออกอยู่
อะไรวะ dining room เหรอ
Dining room ห้องกินข้าว
dining room เออเอ้ยใครมันยิงอะไรมาบังแล้วกูจะมองเห็นไหมครับเนี่ย
แล้วใคร
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตรงนั้นเหมือนมีคราบยิงได้หรือเปล่า ไม่ได้
bedroom เรายังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ
พี่นางฟ้าส
ห้อีงนอน
นางฟ้ามารกับนางฟ้า
ฮะ
นางมารกับนางฟ้า
เฮ้ยใครมา
เมื่อกี้หรือเปล่าที่เราเข้ามา
เออใช่สองตัวนี้หรือเปล่า
ผมกดวิทยุไปแล้วมันขึ้นให้กดอีกแล้ว
มีใคร โอเคครับ แล้วตกลงเราต้องไปดูห้อง
วิทยุ
bedroom ก่อนครับ
ก็ไป
ไปเดี๋ยวครับออกเดี๋ยวครับ
ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยากออก
ไม่มี map
ไม่อยากขยับแล้วด้วยแหละ แล้วทำไมลุงต้องทำหน้าหื่นใส่ด้วย
ไปต่อ เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
อ่ะใครพูด
ใครบ่นอะไรวะ
ให้บนอะไรครับ
ใส่กู
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
หลอน กูหลอนในลูกเด็กเหี้ยเนี่ย
เนี่ยเหลือห้องนี้ครับ
ผู้ชายบ่นนะ
ลุงบ่นเหรอลุง
กูไม่กดโน้ตบุ๊กแน่ๆใครจะกดก็กดกูกดหลายอย่างละ
เฮ้ย เนี่ย มันบอกว่าให้ซูมอ่ะซูมใช้รอดโบซูมเพื่ออ่านเหรอ เนี่ยเมื่อกี้ครับ
อ่านอะไรอ่ะ
ลองกดตัว E เดี๋ยวครับ กดตัว E ที่โน้ตบุ๊กอะครับแล้วมันจะขึ้นเอง
ไหนว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปใกล้
กูอ่านไม่ออก
ไปใกล้ๆเดี๋ยวครับ
Map
อ่านไม่
made by โอ้เครดิตไอสัตว์
ไหนอะ
คือเครดิตครับ
อ๋อเออว่ะ นี่ไง
จะดัน มันคือเครดิตครับแดงๆนะครับ
แบบเมสบายบลาบลาเกมบลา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 
เราต้อง
บลาบลาแฮปปันเย่
เย
ความผ่อง้
มันน่าจะแฮปสแกร์มากกว่านะ
อัฟเฟน
ใครเพื่อนมึง
<laughs>
อัฟเฟนหรือว่าอัฟเฟนเออโอ้เหี้ย ไปครับห้องเนี้ยครับมีหน้าแจ็คสันครับ
ใช่ครับ
ถือ เลื่อยมาฟัน
กลัวชิบหายเลยครับ เนื่องจากเรา
ก็โคตรเลย
กลัวกลัวมากเลยครับกลัวที่มึงตีเนี่ยครับ
ตรงนั้นมีปืน ตรง นั้นมีปืนกาวิตี้อีกแล้วครับดูดแม่ง
เออ เจอนะผมไม่
มาเร็วครับ มาด้วยกันเร็วเอาเฮ้ย
กูจะขุดไม้ไปทำโต๊ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหมี
เมื่อกี้เห็นไหมฮะ
ทำไมหมีมันคิดวะ
เฮ้ยแป๊บนึงอะไรอยู่กับพี่อยู่บนหัวหมี
ปืนกาวิตี้บอกให้เราใช้กาวิตี้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
กูกำลังส่องอยู่หมีแม่งรุบเข้ามา
มันไม่ผมรู้แล้วไอ้ที่มันกระพริบอะคือเราใช้ปืนเนี่ยคลิกขวาแต่
อ๋อ
แล้วก็จะบรึบเข้ามาใช่ไหม
ตามันแดงอะ
เฮ้ยผมว่ามันต้องเอาไปใช้อะไรสักอย่างแน่เลย
แถม ตามันแดงแล้วมันทำสภาพเก่าแล้วด้วย
ไหนลองปล่อยดิ
เฮ้ย
ว่ะ
แล้วมันมีที่ใช้ไอ้เนี่ยครับ ไอ้กาวิตี้อีกอะครับข้างในอะครับ
เก่ามากอ่ะ ไอเนี่ย ท้องมันขาดอ่ะ นะ
อืม
ไหนกาวิตี้อะ
เข้าไปดิ
ทำไมต้องเป็นกูอะ
เฮ้ยก็คุณเป็นผู้กล้าไงครับ
กาวิตี้จริงเลย
กูเป็นคนสร้างเซิร์ฟนะเฮ้ย
ก็คนสร้างเนี่ยแหละครับต้องเข้าอะครับ
ทำไมมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
อ่ากูเข้าก็ได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงตอนหยิบ
หลอนอีเด็กเหี้ยหลอนอีเด็กเหี้ย
ตาด้วย
เฮ้ยเด็ก
ยินเสียง
เฮ้ยมันมีรูปภาพตรงนี้ครับให้ใช้ปืนไอ้กาวิตี้
หยิบเองก็ได้ ดัน ออกไป
เฮ้ย
อุ้ยงู ใครหัวเราะ
อะไร
เฮ้ยทำไมตู้ตรงนี้ล้มวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยภาพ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 
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วเมื่อกี้กูหยิบแล้วนะกูไม่เอาแล้วนะ ว้าว
รูปเป็นไงบ้างครับบอกหน่อย
รูปอะไรวะ รูป ของคนสร้างหรือเปล่า G T A M U
G
E S T
G G T A M U T S K G เอ้ย T G T S G K
ไหนครับอยากเห็น
มันคือคนสร้างแมปแน่เลยอะ
มึงสร้างอ่ะมึงคนสร้างมึงคนสร้างเหรอ
โอ๊ยเอ้ยทำไมเลื่อนรถวะ
สร้าง
เออทำไมเลื่อนรถ ไม่ได้ตี
ลดแค่3เอง
เลือดไม่ลดแต่ทำไมเลือดลด
เฮ้ยบนเตียงอะครับมันมีประเด็น เชื่อดิครับบนเตียงอะครับ
กูไม่หยิบแล้วนะ เซยังไม่ได้หยิบเลย
หยิบ
เฮ้ย
ตุ๊กตาหยิบ
มึงยังไม่ได้หยิบตุ๊กตาหยิบไปเลย
มันไม่ได้ขึ้นกราวิตี้มันไม่ได้
แก้มคงนาฬิกา ไม่เคยบอกลา ไงเพื่อนแจ็คสัน
บางสิ่งต้องใช้ crossbow บางสิ่งต้องใช้ gravity
กวิตี้คืออะไรอะ
เอาไว้ซูมครับ
ปืน gravity ไง ปืน gravity
เฮ้ยอันเนี้ยใช้ crossbow หยิบไม่ได้อะไมเคิลแจ็คสันนะผมลองแล้ว
ได้ข่าว gravity
ไม่ขึ้น กรรมไม่ใช่
เออ พูดผิด สับสนเว้ยเปิด
ข
ทำไมพัดลมเปิดเองอะ
ณะนี้เวลาเที่ยงคืน
รู้ได้ไง
ขณะนาฬิกา
แล้วเวลาเราต้องไปห้องอื่นแล้วครับห้องนี้เคลียร์แล้วครับ